ครับวันนี้ก็จะมาแนะนำในเรื่องของสายพันธุ์วัวนะครับก็คือไททาจิ นะครับไททาจินี่เกิดจากการผสมพันธุ์ระหว่าง วัวเนื้อของญี่ปุ่นนะครับคือทาจิมะนะครับกับวัวพื้นเมืองของสายใต้นะครับทาจิมะเนี่ยเราได้น้ำเชื้อนะครับจาก ที่กรมปศุสัตว์เนี่ย ได้รับพระราชทานนะครับวัว มาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับโดยสมเด็จพระเทพนะครับซึ่ง ได้รับมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับกรมปศุสัตว์ก็ได้มานำนำมารีดน้ำเชื้อ นะครับเพื่อกระจายสายพันธุ์สู่เกษตรกรที่สนใจนะครับข้อดีของไททาจิก็คือว่าเป็นวัวพื้นเมืองที่ หากินง่ายนะครับกินเก่งนะครับรสชาติเนื้อดีนะครับให้ผลตอบแทนที่ไวกระดูกเล็กนะครับอันนี้เป็นเป็นข้อดีที่พอผสมกับทาจิมะแล้วเนี่ยอัตราการเจริญเติบโตดีนะครับอยู่ที่ประมาณแปดร้อยกรัมต่อตัวต่อวันนะครับใช้ระยะเวลาในการขุนเนี่ยสั้นมากครับประมาณหกเดือนเนี่ยเกษตรกรสามารถจะได้ผลตอบแทนนะครับคุ้มค่ากับการลงทุน
การตัดแต่งเนี่ยนะครับมันก็จะมีศาสตร์และมีศิลป์นะครับในเรื่องของการตัดแต่งเนี่ยได้ได้แนะนำว่าเครื่องมือขั้นต้นบางคนคิดว่าโรงตัดแต่งหรือที่เรียกว่า butcher เนี่ยนะครับ butcher เนี่ย มีเครื่องมืออะไรบ้าง เกรดธรรมดานะครับ เกรดธรรมดาแล้วหาหาซื้อได้นี่ Lazada เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยนะครับแต่ถามว่า ถูกอนามัยไหมยังไม่ถูกอนามัยเพราะว่าของทุกอย่างที่เป็นของกินเนี่ยจะต้องเป็นสแตนเลสเกรดอาหาร นะครับต้องเป็นเกรด เกรดเขาเรียกว่าสแตนเลสสามศูนย์สี่ นะครับแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยเราทำเนี่ยถ้าเป็นใบเลื่อยอย่างนี้นะครับพอล้างเสร็จแล้วก็ใช้มันมันวัวหรือน้ำมันพืชเนี่ยชโลม ชโลมกันเป็นสนิมก็ใช้ได้
อุปกรณ์ในการตัดแต่งหรือ butcher นะครับมีอะไรบ้างหนึ่งก็คือเลื่อยถามว่า สี่พัน แพงไหมครับไม่แพงเพราะว่าผมตายแล้วเกิดใหม่ก็มันอาจจะอยู่เหมือนเดิมถ้าไม่โดนลักใช่ไหมครับ แบ่งส่วนหน้านะครับคือซีกที่ สี่กับห้านับมานะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัดนี่เลยครับอ่ะ ช่วยเลยครับมาผู้ซอย เราก็จะใช้มีดกรีดก่อนนะครับถ้าตรงไหนเป็นกระดูกให้ใช้อะไรครับใช้เลื่อย ปกติการตัดการตัดแต่งที่ดีเนี่ยมันจะมีอะไรครับ แขวนอ่ามันจะง่ายนะครับ อ่าแต่งก่อนนะครับแต่งก่อน
อ่านะครับมันมันไม่ต้องเอียงตามกระดูกอ่ะ
อ่าทอมาฮอกจะอยู่ตรงนี้จ้ะครับ แหมสนใจของแพงก่อนเลยนะ
อันนี้เราประมาณเอาก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเอ่อประมาณให้ติดให้ติดเอ่อสันสันหลังเลย แล้วขนานมาครับ อ่าช้าๆนะครับวิธีการเลื่อยจะไม่เหนื่อยครับ อ่า ครับเอ่อกระดูกแข้งนะครับกับกระดูกใบพายที่ติดกันอยู่
ติดอยู่กับใบพาย
ใช่ครับใช่ใช่อ่า
ต้องเลื่อยตรงเลยนะ
อ่าอ่า
ไม่ต้องเอียง
เพราะว่าระหว่างพื้นท้องกับสันนอกอันไหนราคาแพงกว่ากันครับ สันนอกอ่า อ่าคราวนี้เดี๋ยวให้พี่อีทเปิดให้ดูก่อน เปิดเสือร้องไห้ก่อนนะครับ
แต่ถ้าเลาะเป็นแผ่นนี้มันเร็วกว่าง่ายกว่า
ใช่ครับแล้วก็แต่ง่ายแต่ก็จะมาเสียเวลาตอนดึงออกท้าย นิ้วสองนิ้วนะครับเอาไปทำอะไรครับ เอาไปย่าง อ่าเอาไปหมักซอส หมักซอสย่าง ถามว่าตรงนี้อร่อยไหมอร่อยมาก อ่า short rib ตรงนี้ฮะ ครับ นะครับ แล้วก็แรป ม้วนอย่างเงี้ยครับแล้วเวลาขายก็สไลด์ หรือหรือเราจะทำบอกว่าคุณซื้อไปตุ๋นเลย ชิ้นขนาดตุ๋นเลย ใช่ เนี่ยแสดงว่ามันน้อย มันน้อย ถ้าตีเด้งตึ้งแสดงว่ามันเยอะเกินถ้าตีแล้วเด้งปานกลางเนี่ยแสดงว่าพอดี
ง่าย
เออ
แต่ว่าสภาพซาก
ดีโอเคครับ ใช่
ประเมิน
ต้องตี
ง่ายๆเลยเนาะ
อ่าใช่ แทนที่เราจะใช้ได้เล็กใช่ไหมเราก็ได้ชิ้นใหญ่ขึ้น นี่ฮะสเต็กมันก็ชิ้นใหญ่ขึ้นนะ ใช่ครับสเต็ก butterfly นะ